ย่างๆไปถึงขาแข็ง
มันตามสั่ง
ว่า
ช่วงกลางวันพักผ่อนทั้งคุณแม่คุณลูกค่ะ
มันบ่ยอมซื้อเนี่ยตายผมแล้วสั่ง
ตายหลายตัวแล้ว
ยิ่งยิ่งขึ้นเลยยิ่งพุ่งว่ะ บักบักผู้บ้านบักผู้บ้านนั่นกับตามผู้ก็มาตั้งไอ้ตัวแต่ว่าตายไปหมดแล้วตายแต่ว่าเฮ็ดเงาแล้ว
มานี่
ไอ้ที่ของมัน เขายิ่งกินอยู่
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
คือว่าครับครับตอนนั้น
วันนี้เราแวะมาเยี่ยม
เราไปสุรินทร์
ครอบครัวคุณแม่บันดีน้องตุลาแล้วก็พี่มีนานะคะ
ครับ เห็นไหม เขาบอสเห็นไหม
อาดู
นี่นะคะ
อาดู
เออมันว่าเพิ่งไปเบิ่งรถ
น้องก็นอนหลับนะคะคุณแม่ก็ยืนเฝ้า
ไปสุรินทร์เขา สร้างรถหาเลยเฮ้ย บักง่ายให้ได้บอกไป
แอบยืนหลับเหมือนกันนะคะ
ไปยังได้เลย
ไปหยังกูบอกยังอย่างนี้ไป
นี่สภาพโดยรอบๆนะคะ
เหนื่อย เอาเรื่องเพื่อนกูอยู่ทุกมี
พี่ควานเขาก็
ย่างออกมากินกินอย่าง
ทำความสะอาดอย่างดีเลยนะคะ
มักสั่งกันเลยบุ
ไม่สกปรกนะคะ วันนี้คุณแม่วันดีมีต้นสับปะรดนะคะ
นี่กินถาดเล็กของผมหลายเชียร์อยู่ตัวนี่
ควานเล็กเอาต้นสับปะรดมาให้คุณแม่วันดีนะคะ ได้กินนะคะ
อยู่กับสาม
เราก็มีกล้วยมาฝากนะคะเราก็ป้อนไปก่อนแล้วในคลิปก่อนแล้วค่ะ
ต่างว่าจะยังไม่แจ้งสั่ง บอกนะ จะมึงดู แม่นวะแล้วผ่ามา
แต่มันเฮ็ด
ดูนะคะ
นี่แม่งกันใส่
นอนหลับปุ๋ยเลย
เป็นง่ามมันน่ะ
คุณแม่ก็ยืนเฝ้านะคะ
เอาเรียนเสียบัวน่ะ
งามตบมันอยู่ในป่ามันไล่ผมอีหลีที่ภาคหนึ่งในป่า
พี่ควานก็เก็บทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ
ในป่าโสผมอีหลี
ดูอยู่หลังกูเลยเรียกถึงได้
ฝั่งนึงก็เป็น
เรียกเขาพันถึงเหมือนปลากูจอ
ต้นสับปะรดนะคะ
มันไล่ผมอีหลี อัดเขาอยู่ไกลเลย
นี่นะคะดูอ้อมๆนะคะ
เอ้ย
แต่ว่าอยากจะสัตว์ต่างเขา
ว่า
นี่ก็เป็น
ต่างอยู่ในป่าพึ่งหูใส่
พี่สาวนะคะ พี่สาวตุลาพังมีนานะคะ
ไล่ตัว พึ่งเดียวนั่น
เขาอยู่ขายต่างหอย
สี่ปีแล้วค่ะ
ไม่ยังดีเลย
ดูท่ายืนกินต้นสับปะรดนะคะ
เนี่ย เอาของเนี่ยเขาไม่เกี่ยวกับตะกอ
ดูท่ายืนกิน
เขามาเขาไป
ยืนเหยียบตอไม้นะคะ
เบิ่งจับ
ว่าไม่ยังเอา
พังมีนายืน
จับเบิ่งก่อนนะ
เอา
ท่ายืนกินที่ไม่เหมือนใครนะคะ
จับอะไรดอกเขาเรื่องเขา
เหยียบตอไม้นะคะ
จับเบิ่งก่อน
น้องอ้วนมากๆเลยค่ะ
เอาบ่เนี่ย
ดีบ่
เอาบ่
ต้องไปใส่ก็ได้ ต้องไปแง่กูดู
กูต้องใส่กันได้
อ่ะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ
ใส่ยังไง แต่ผมลูกพี่ผมตีแต่ขอผมหักสองอันเลย ตีสั่งง่ายเลยตีเอาเตียวบอกฟันแน่
ว่าว่าตามเขาฟันมันไง
อ่า <laughs>
ลูกพี่เขาก็จิกจิกจิกเอาไปแต่
ดูยืนเหยียบนะคะ
จิกจิกเอาบอกฟันแน่ลูกพี
เจ็บมาได้เขาเขาตัดพื้นเลย
่
เออวุ้นไม่เอาวุ้นเอาบ่เนี่ย เอา
ร่มรื่นดีนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ
น้อยมันหน่อยก็บ้องผมอยู่
เป็นป่าช้าเก่านะคะ เป็นที่สาธารณะนะคะ
คือว่ามักใหม่
นี่มันนั่นก็ใส่
มีร่มไม้นะคะ บรรยากาศดีค่ะ ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนานะคะ
หากินนะคนนะ
ที่ได้ยินก็เป็นเสียงรถเกี่ยวข้าวนะคะ
แต่ให้ใส่เรืออยู่มือละ
นี่นะคะ
เงินเดือนก็
มีกองสับปะรด นี่เป็นมูลช้างก็เก็บเผา
เพราะว่าเขาจะไปอยู่กัน
ให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ
เอาไปทับกันเหรอ
เออแต่ทางทาง
นอนหลับปุ๋ยเลยเจ้าตัวเล็กนะคะ
ทางกับบ่บ่ที่บ่ได้เอาเรื่องที่เขาไว้
เออ
เพิ่นไปเอาเครื่องงวดก้อนมันสิได้แล้วมันขึ้นแล้วตอนเอาขึ้นมาจากพัทยาเพิ่นเอาทับเร็วกว่า
นั่นเมียกันไรอีกแล้วนี่บางตัวไปหาเงินเนี่ยเอาเมียกันไรอีกแล้วบอกมันเลย
น้ำนมคุณแม่เยอะนะคะ
มันหูว่าอันนี้เป็นอะไรเอามันต้องตัวมึงมา
ตัวเล็กก็กิน
มันก็ต้องมา
เล่นแล้วก็นอนนะคะ
ไว้
เอาลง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 เอาที่เขาเบี้ยวได้บวกอยู่ผู้เดียวอีกคน
แต่มันใหญ่มันได้ลุกยากแล้วกันละ
ที่เขาเบี้ยวได้บ่นอนนี่เนาะคิดจิตใจเนาะ ว่าเอาถอดมีดเล่มนี้ออกเนาะเปี้ยวมีดหน้ารถมาอีก
คุณแม่แอบยืนหลับนะคะคงจะเพลียเหมือนกันนะ
เนี่ย ไว้ย่ำเมาเก่า
เออมันยัง
คะ
มันเหลือเลยเหรอ
คงจะเฝ้าลูกทั้งคืนเหมือนกันค่ะ
กัดเขียวย่างไปแค่จะนอกสองเทือสามเทือเนาะ
นอนไม่ค่อยหลับนะคะ
มีใครไม่เคยกัน
แยกสาม
ดูเป็นห่วงลูก
แต่มันจะหน่อยแล้วมัน
มันบอกเป็น
ก็
มันไม่ได้เนาะ
คนเลย
ถือช่วงเวลาที่
ไล่มัน
น้อย
นี่ไงของไป
น้องตุลานอนก็แอบยืน
ของกันยกไปหน่อย
ไก่
หลับด้วยนะคะ คุณแม่
กอดสับตรง
เป็นที่ได้เอาออกมาล่างตะล่างล่างก้อนเขาเลย
อ่ะ น้องตุลาลุกขึ้นนะคะลุกขึ้นแล้วก็
ๆสีแห้งเลย
ล้มตัวลงนอนอีกแล้วค่ะ
เอาว่า
ว่าได้รู้อยู่บ่ว่า
บ่หูน้ำเขาเลย
ว่าเขาได้เขาได้ซึ่งว่าต่าง
นะคะ
ลูกที่ต้องออกกันอยู่หันมีลูกว่าจะไม่ซึ่งบ่
<laughs>
ว่าต่าง
มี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 
เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ
ตัวใด
มีอยู่สองตัววะ
นะคะ
สองตัวเลย
ลูกออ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 กซึ่งผสมกันนั้น ไม่ลูกอะไรเครื่องเงินบ่ไป
เครื่องเครื่องนี่กัน
การเครื่องนี้แล้ววะ
ลูกชายลูกชายคนเลี้ยงเนี่ยไม่รู้
อยู่ตลอดว่า มึงเอาไปจับคนมือเดี๋ยว
เจ้าเจ้า
สวัสดีจ้าคุณแม่วันดี
ตัวแทงไปลังกูเลย ไปมีกระบาดต้อง
อ่า
เดี๋ยวกูนั่งบอกว่า
โดดแท่งผมเนาะ โดดแท่งผมใส่ความไผ่เนาะอยู่ว่าเขาไปหู
ตัวเล็กนอนหลับนะคะ
ที่ตัวดุดเข้าไปไหนพอไป
ตั้งแต่เป็นปัด
โอ้พอดอกมันพ้นทาง
เป็นแล้ว
โดดแท่งผมเนาะเขาแปลรถเขาแปลรถเพิ่นว่าโอ้เป็นยังดอก
คุณแม่ก็ยืนหลับนะคะ
ตอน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 มาแทงฝรั่งคือ
ว่า
ต้องพูดเบาๆนะคะ
ผู้ใหญ่คนเลี้ยง
คุณแม่ต้องการพักผ่อนนะคะ
ผ่าน
ก็เปิดตามาดูเราแล้วก็หลับ
ผ่านที่มันตั้งข้อมาเลยเนี่ย
เออ
คงจะ
ยางไอ้มันก็ยาง
คุ้นเคยนะคะเพราะว่าเรามาเกือบจะทุกวันก็ไม่
ยางผ่านเลยเปล่าว่าที่แทงเลยนะ
มันก็อีน่าเหรอ
ระแวงนะคะ
มาเด็กเศร้ากัน
ว่าที่ด้วยแต่ลูก
คนอื่นบ่อาจประกล้าศยืนแย่งเอื่นเมีย
ไว้ ไว้ด้วยด้วยหลุมมากมานำมา มันร้อนมัน มีห้องเลย
ท่านอนของตัวเล็ก เรียบร้อยมากเลยค่ะ
มันว่าว่า จับกูมาอยู่อยู่ออกจากกัน พอหันไปอะไรแต่มันมีตัวมือถือแต่แต่มันไม่เลี้ยงก็ ตัวแม่งมันคุยดำ
โอ้เขาเรียกอ่ะหน้าของ
อืมนะคะ
สร้างบ้านผมนั่นละเขาเลยคุยมาได้ปุ่นละ
พี่ควานก็พักอยู่ข้างในนะคะ
ไอ้ยัง
ไปเอาสับปะรดมาต้นสับปะรดมาก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ
สั่งกระแดงมัน มันเรียก
ก็พักผ่อนอยู่ข้างใน
มีอย่างกันสั่งไอ้โซ่
น้องมีนาก็ยืนอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
ไหลซื่อ
ยืนย่างๆไปยืนขาแข็งแข็งก็เลยไปเลย
มันมันเปิดตักตักที่พุ่งเขาก็ซื้อสีว่า
ช่วงกลางวันพักผ่อนทั้งคุณแม่คุณลูกค่ะ
มันก็ย่อมซื้อเนี่ยตายตัวแล้วตัก
ตายหลายตัวแล้ว
ยิ่งยิ่งถิ่มเลยยิ่งพุ่งล่ะ บางบางผู้บ้านบางผู้บ้านนั่นกับขาผู้คู่เข้ามาตั้งไอ้ตัวแต่บอกว่าตายรถแล้วตายจะมาเก็บไม่เอาแล้ว
มานี่ เออ
ไอ้ที่ของมัน เขายิ่งคิวอยู่มา ไปจะขอกับช่วย ในบอที่คนแข็งแรงเนี่ย
เออเป็นที่แข็งแรง
อืมแข็งแรงนี่ยัง
เออ
ท่านอนน่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงานะคะ ก็
นี่จะมัวที่บอกว่า
ล้มลงแล้วนะคะ
ให้เลย
เขาจะโรงพยาบาลแล้วไป
แก้
อยู่ที่โรงพยาบาล ไหน ผมเรียนป้านะ ตัวมันมันบอก บางบางผู้บานมัน
ก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ
ผู้หญิงก็ตัวเดียวกันที่ฐาน
น้องได้ ยี่สิบเอ็ด
ครับ
วันแล้วค่ะ อ่า
ก็
ก็ดูอยู่ห่างๆนะคะ น้องจะได้พักผ่อนแล้วก็
งาน ยังปวดหัวเลย
คุณแม่ก็จะได้พักผ่อนด้วยนะคะ
นี่มวนแรกอยู่กับบ้านพอดีเขาอยากจะเห็น
ใจ ใจ
นี่เห็นเป้าแดงว่า
เห็นไหมคะ คุณแม่ก็ยืนหลับเหมือนกันนะคะ
เป้าแดงมันเนี่ยเป็นเดียว
เออลงหนาลงทางนี้แล้วไอ้คนมันยกยกยก
เป็นเวลาช่วงกลางวันนะคะ
แล้ว เอาเขียวจะ
นี่นะคะ
โอ้ยเอาตัวตัดตรงเดียวเลยเอออะไรกับเพชรเพชรงามมา เพชรงามเห็นตัวเป็นรถยางผมไม่ได้กินดอกนี่ผมไงเล่นกับมือใส่กู เนี่ย การยาอยู่นี่พอพอพอใส่หมวกตัวคนเลยกู
ถามคุณยายก็ บอกว่าน้องตุลานี้นอนนานนะคะ ถ้าหลับจริงๆนี่ก็ นอนนอนเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้ถามว่า นอนกี่ชั่วโมงนะคะ
ไอ้นอกมันดีดิ
น้ำนมคุณแม่ก็เยอะ ได้กินอิ่มก็นอนหลับนะคะ ก็เลยแข็งแรงเร็วนะคะ แล้วก็ วิ่งเล่นได้ตัวก็เริ่มกลมแล้วค่ะ
เอออีกสิบเจ็ด
เจ้าใครมาจะกี่ว่าเจ้าใครไอ้นี่ดิ
เราก็พุ่มดาวเลย
ภาคไตภาคไตเอาไปมามันตีกันอยู่
นี่นะคะ
ตีกัน
ไปไปได้ของเลยเขาตรงนี้
คุณแม่ก็
ไปได้ของตรงนี้
โยนดินขึ้นไปไว้บนตัวเลยนะคะ
โอ้ยมึงอย่างนั้นไรดี ยอมรับอยู่
ตรงนี้น้ำเมือง
โอ้โห เราที่ไหนก็เปิดน้ำกันนะ ที่กำนันเราไม่ยอมเปิดตลาด
ก็คือตลาดก็เลยเปิด
คนต่างบ้านต่าง
นี่ค่ะ ทำความสะอาดออกเรียบร้อยเลยนะคะ
เขาเอาดูวิทยาเลยไหมเขาเห็นเห็นเองที่เขา เออ แต่เขาก็มีนะเขาก็มีเขาก็มีที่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  ที่ที่ที่ ซึ่งเนี่ยนั่น เห็นมันไหน
เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ
เราเอาไปอยู่หันอยู่แล้ว ไอ้จุงเขาบันไดดอก มา มาสื่อบักบักอัพโบน่ะตอนนั้นลูกเลยละที่บอกให้ว่าอยากขายมันดอกปนี้ตัวพ่อปนี้
ไอ้ตุ่มไปมันก็ไปเลี้ยงทีละตอนจบเรียนใหม่ๆเห็นไหมไปอยู่ไอ้นู่นฟ้าเนี่ยไหม
เรื่องเรื่องขายยังไง
ไปไว้ไหนไอ้ตุ่มไปไปเลี้ยงอยู่
บอกบักอัพโบมันซึ่งลูกไหลน้ำมัน แกหน่อยคือเอาไป แต่แกหน่อยก็ถือถือเอาไปสร้างกูก็มาได้ดิแต่เขาขายที่สั่งซึ่ง
พังวันนี้ก็ยืนโยกนะคะ
ผมว่าผู้ขายได้ปี พอหาแล้ว
พี่ควานไม่ได้ปล่อยเข้ามาไว้นะคะ
หาแล้วก็คือเอาลูกเป็นน้อยปี
เพราะว่าถ้าปล่อยเดี๋ยว
แกหน่อยต่างก็เป็นยี่สิบเนาะ บอก
มีนาจะชวนน้องเล่นเดี๋ยวน้องไม่ได้พักผ่อนนะคะ
ยางเลยเขา
คือร้านเดียว
อย่างนั้นเราคนดูในพันหลายข้างพัดไป
ที่มันไม่ได้อยู่ตอนนี้ก็เกิด
พักมันมีดคุณ
โอ้มันไปมากเลย
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ
แค่นอน แค่นอนคือ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
พันไม่
ช่องสีดอขุนเงินนะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะ ช่องช้างวัฒนธรรม สีดอขุนเงินนะคะ สองช่องนะคะ ฝากเข้าไปกดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ หรือไลฟ์สดต่างๆนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ